ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ ulti ที่ถ่วงทีมที่สุดหรืออ่อนที่สุดในเกม Marvel Rivals Season สามจุดห้า นั่นเอง อันดับที่ สิบ ulti ของ Spider-Man ครับ โอเคสำหรับหลายคนมันอาจจะดูโกงมากๆนะครับ แต่ ulti ของ Spider-Man นั้นมีข้อเสียเยอะมากนะครับ ถ้ามานั่งดูจริงๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้ว อย่างแรกเลยคืออะไร ulti Spider-Man นะครับ มัน heal ให้ทัน damage ได้ง่ายมากนะครับ คือถ้า Spider-Man เนี่ยไม่ได้ต่อ combo จนเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเขาเปิด ulti หลังจากนั้นนะมันเป็นไปได้ยากมากนะครับที่เขาจะฆ่าคนได้ด้วย ulti เพราะอะไร ulti ของ Spider-Man นะครับเชื่อหรือไม่ว่าแค่คลิกขวาของ Dagger นะครับที่เป็นวง heal อ่ะยัง heal เร็วกว่า damage ของ Spider-Man อีกนะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างง่ายมากนะครับในการเตรียมรับมือกับ ulti ของ Spider-Man นะครับคือข้อดีของมันคือมันทำ damage หลายตัวใช่ไหมครับแต่ข้อเสียของมันคือ damage ต่อตัวเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนะครับที่จริงและอีกข้อเสียใหญ่หนึ่งของมันเลยครับ ulti นี้นะครับโดน stun หรือโดนผลักได้หมดเลยนะครับหมายความว่าฮิวคนไหนมีปัญหากับ Spider-Man บ่อยๆนะครับคุณเตรียม stun ของคุณไว้นะครับถ้าคุณเล่นตัวที่มี stun นะครับอย่างเช่นพวกลูน่าหรือว่าแมนทิสนะครับลูน่าแค่เก็บแข็งตัวเองไว้พอ Spider-Man เปิด ulti ปั๊บยิงไปที่ Spider-Man นะครับหยุด ulti เขาง่ายมากคุณไม่จำเป็นต้องเล็งด้วยซ้ำเพราะว่าเขาอยู่เฉยนะครับเพราะ ulti ของเขานั้นมันทำให้ตัวเขาขยับได้ช้ามากนะครับหรือแม้ตัวตัวอื่นที่ไม่ใช่ heal ด้วยซ้ำตัวที่มี stun ทั้งหมดในเกมนะครับใช้กับ Spider-Man ได้หมดเลยถ้าคุณไม่ได้ปล่อยรับ ulti Spider-Man ไปจนถึงตอนที่คุณโดนยึดตัวไว้แล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วก่อนหน้านั้นคุณทำอะไรได้เยอะมากนะครับ
คุณกำลังหาร้านเติมเกมที่ทำให้คุณได้ skin ที่คุณจับจ้องในราคาที่ถูกกว่าหรือไม่ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
อันดับที่ เก้า Mister Fantastic ครับ ulti ของ Mister Fantastic นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเทียบ ulti อื่นแล้ว damage เบามากนะครับคล้ายๆสไปเดอร์แมนเลยทำ damage ได้มากกว่า หนึ่งตัวและอีกหนึ่งข้อเสียที่แย่กว่าสไปเดอร์แมนนะครับคือ ulti มันทำ damage กว่าจะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับในขณะที่สไปเดอร์แมนทำตลอดเลย แต่ตัวนี้ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างนานกว่าจะทำ damage แต่ละรอบนะครับถ้าคุณไม่ได้อยู่ห้องเล็กๆ หรือห้องแคบๆอะนะเพราะฉะนั้นมันมีเวลาให้อีกฝ่ายนั้นเตรียมตัวในการหนีหรือว่าในการ heal กันเองถ้าคุณเล่นดีจริงๆอ่ะมันมีเวลานะครับให้เอาตัวรอดได้ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งของ ulti นี้คือมันเป็น skill ตัวรอดของ Mister Fantastic ด้วยเพราะมันเพิ่มเกราะให้ใช่ไหมครับแต่มันก็ทำให้ Mister Fantastic นั้นยิงค่อนข้างง่ายนะครับเพราะมันมี pattern ในการกระโดดของมัน แต่หลักๆ แล้วสิ่งที่ทำให้มันอ่อนก็คือ damage ของมันคือมันแรงไหมมันก็แรงครับแต่มันไม่ได้แรงแบบติดต่อกันขนาดนั้นมีเวลาให้พักหายใจนะถ้าเทียบกับ ดี พี เอส ตัวอื่นแล้ว damage มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับอันดับที่ แปด The Thing ครับ ulti ของ The Thing นั้นถามว่าถ้าโดนดีไหมถ้าโดนเป็น ulti ที่ดีมากครับแต่ข้อจำกัดมันเยอะมากครับถ้าเทียบกับ ulti tank ตัวอื่นนะครับทำไมเพราะว่า ulti The Thing นั้นใช้ยากมากครับเวลาในการเตรียมตัว ผมว่ามันค่อนข้างนานนะครับกว่าเขาจะทุ่มมือลงพื้นเนี่ยแล้ววงของตัวมันเป็นวงแบบด้านหน้านะครับซึ่งวงด้านหน้ามันค่อนข้างแคบเลยครับถ้าพูดกันตามตรง คือมันทำให้โดนหลายคนยากครับถ้าเขาไม่ได้อยู่ตรงหน้าคุณเป๊ะๆเลยแถมการจะตามเข้าไปเก็บ kill ของคนที่โดน ulti The Thing เนี่ยผมว่ามันยากกว่าตัวอื่นมากเลย อย่างเช่นถ้าเป็นพวก Doctor Strange กับ Groot เนี่ยมันเก็บง่ายมากครับตามหลัง แต่พอเป็น The Thing แล้วเนี่ยเวลาในการ stun มันเนี่ยน้อยมากครับถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้ว ในขณะที่มันโดนก็ค่อนข้างยากแล้ว ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ใช้ค่อนข้างยากและผลตอบแทนก็ไม่ได้ดีเท่าบางตัวนะครับอันดับที่ เจ็ด Black Panther ครับโอเค Black Panther มันไม่ได้เก่งที่ ulti นะครับ Black Panther มันเก่งที่ skill ของมันอยู่แล้วนะครับ ulti ของมันเอาจริงๆนะมันแทบไม่ทำอะไรเลยนะครับ ulti ของมันที่มันดูฆ่าได้เยอะหรือทำไม เวลาเปิด ulti แล้วมันได้เยอะๆเนี่ยเพราะว่าเขาเปิด ulti หลังจาก combo มันครับซึ่งอีกฝ่ายนั้น low อยู่แล้วนะแค่ใช้ ulti ในการเก็บนะครับเอาตามจริงๆเนี่ย ulti มันทำอะไร ulti Black Panther damage แค่ ร้อยห้าสิบ เองนะครับถ้าดูแค่ตรง ulti มันก็คือแค่ damage ร้อยห้าสิบ กับ reset dash นะครับ dash นั่นก็เป็น skill อย่างอื่นนะไม่ใช่ ulti ด้วยซ้ำแถมการเปิด ulti ของมันค่อนข้างเด่นเลย คุณจะเห็นเสือตัวเท่าคาเคนนะครับอยู่ข้างหลังคุณคือมันยิงได้ง่ายมากนะ Black Panther หรือจะ stun นะนะต่อมาอันดับที่ หก Black Widow ครับ Black Widow ulti เหมือนกับ Black Panther เลย damage ก็พอๆกันเลยครับประมาณ ร้อยห้าสิบ สองร้อยนี่แหละแต่แย่กว่า Black Panther นิดนึงคือ Black Widow เป็นกระสุนยิงนะครับซึ่งต้องช้าอีกต่างหากถ้าคุณต้องการยิงแบบกว้างๆจริงๆแล้วพอเป็นการยิงมันทำให้อะไรมันสามารถบล็อกง่ายขึ้นมันโดนโล่บังได้นะครับแล้วคุณก็ต้องหามุมในการยิงอีกต่างหากคุณยาย Black Widow ใช้ในการเก็บ kill นะครับคือเขาพยายามทำให้ low ก่อนแล้วยิงต่อด้วย ulti เลยเพราะมัน cancel animation ของเขาได้นะครับแต่ถ้าดูแค่ ulti ของมันจริงๆเนี่ย damage เบามากและยังใช้ยากกว่า Black Panther อีกต่างหากนะครับเพราะมันต้องหามุมนะเป็น ulti ที่นอกจากจะใช้ยากยิงยากแล้วยังต้องรอเวลาชาร์จอีกต่างหากและสิ่งที่ศัตรูโดนคือ damage นิดนึงแล้วก็ slow นิดเดียวนะครับต่อมาในที่ห้าเจฟครับเจฟเป็น ulti ที่โอเคถ้าคุณกินได้เยอะแล้วคุณทำสำเร็จจริงๆมันโหดมากๆครับมันจะมีสักกี่ครั้งเชียวครับยิ่งถ้าอีกฝั่งเก่งมากนะครับยังไงเจฟก็ไม่น่าจะได้ kill ขนาดนั้นนะครับแล้วอย่างหนึ่งของ ulti เจฟเลยในด่านที่ไม่มีเหวนะครับ ulti เจฟแทบจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรในเกมเลยครับกินเข้าไปแล้วไงต่อก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วครับเก็บไว้ในปากจนกว่าจะหมดเวลานะครับแต่ถ้าด่านที่มีเหวล่ะเจฟก็ยังเป็น ulti ที่ไม่ค่อยดีขนาดนั้นอยู่ดีมันหวังผลยากเกินไปครับมันเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับหนึ่งเลยคือการกินเวลาจะกินเนี่ยมันก็ต้องหาตรงที่มีคนรวมๆกันใช่ไหมครับถ้าเขาได้ยินเสียง ulti เจฟเนี่ยเขาก็ไม่ไปรวมกันให้คุณกินอยู่กลุ่มเดียวกันหรอก ulti ของเจฟนั้นแก้ทางค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเทียบกับ ulti อื่นแล้วเพราะว่าตอนที่คุณกินได้ใช่ไหมครับเวลาตอนคุณกินน่ะเป็นเวลาให้คุณแก้ทางเยอะมากนะครับมันมีช่วงเวลาที่เจฟไม่สามารถขยับได้ครับตอนที่เขาเริ่มกินนะนะหลังจากกินสำเร็จแล้วตอนเขาว่ายใต้ดินเนี่ยคุณก็ยังมีเวลาให้เก็บเขาอีกนะครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างลำบากเลยครับในการใช้ ulti กว่าจะไปถึงจุดสุดท้ายของเขาได้เนี่ยเขาต้องผ่านอุปสรรคมากมายนะครับซึ่งมันเป็น ulti ที่ค่อนข้างลำบากเลยต่อมาอันดับที่สี่ตัวกระรอกครับ ulti ตัวกระรอกแรงนะครับแรงจริงๆถ้าคุณเปิดใกล้ๆแล้วโดนเนี่ยมันก็แทบจะพาเลือดไปทีละครึ่งครึ่งครึ่งเลยทุกครั้งที่ชนกับกระรอกนะครับแต่ทำไมผมถึงให้มันอยู่แค่นี้เพราะว่าหลายคนจะไม่รู้นะครับ ulti ตัวกระรอกมีเลือดสามร้อยนะครับสามร้อยนี่ยิงแป๊บเดียวแตกเลยนะครับถ้าคุณมี Moon Knight Punisher หรือตัวอะไรก็ตามที่มี damage สักนิดนึงถ้าคุณช่วยกันยิงผมมั่นใจได้เร็ววิสองวิไปแล้วนะครับ ulti ตัวกระรอกคือบางคนหรือบางทีมเคนี้ไม่ได้อยู่เรื่องฝีมือด้วยนะครับคือบางทีมันเป็นการคับขันจริงๆคุณก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ถ้าทุกคนช่วยกันยิงจริงๆเนี่ยมันเร็วมากนะครับในการฆ่ามันเพราะเลือดมันไม่ได้เยอะเลยแล้วมันก็ไม่ได้ยิงยากเลยมันต่างกับฟีนิกซ์นะครับที่บินมาหาคุณอันนี้มันเดินทางดินมานะครับอยู่บนพื้นนี่แหละครับเห็นง่ายๆเลยเพราะตัวมันใหญ่มากนะและอีกหนึ่งข้อเสียของ ulti นี้เลยคือแค่มีขั้นนิดนึงในการกระโดดนะครับตัวกระรอกตามคุณไม่ได้เลยนะอันนี้ไม่นับบันไดนะครับคือมันทำลายง่ายครับเป็น ulti ที่ทำลายง่ายมากอันดับที่สาม Scarlet Witch แน่นอนครับ ulti ของ Scarlet Witch นะเป็น ulti ที่อันนี้ผมยังต้องอธิบายไหมครับอันนี้ทุกคนน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับเปิดนานที่สุดในเกมแต่ นานกว่าน้อยไหมไม่ครับนานกว่ามากด้วยครับต้องใช้คำนี้เลยแล้วเผื่อเวลาเปิดนานยังไม่พอนะครับยังมี cursor มาบอกอีกนะครับว่าเขาอยู่ส่วนไหนของประเทศนะครับแล้วระหว่างที่เขาเปิดทั้งหมดนั้น stun ได้หมดเลย หรือผลักอะไรได้หมดเลยนะครับทำอะไรกับเขาได้หมดเลยนะและเลือดเขาก็ไม่ได้โบนัส health อะไรด้วยนะครับทำให้มันสามารถเก็บ stun ผลักได้หมดเลยนะครับถือคุณเปิดสำเร็จ ulti นี้ก็บล็อกได้ด้วยโล่เช่นกันนะครับแค่ทั้งหมดที่พูดมานี่ก็มีประมาณ สี่ห้า อย่างแล้วครับในการแก้ทางได้เป็น ulti ที่นานสุดแก้ง่ายสุดหาง่ายสุดแทบจะง่ายสุดทุกอย่างเลยครับอันดับที่สองทอครับทอเป็น ulti ที่ผมว่าอ่อนมากๆครับ damage ของทอนั้นก่อนทุ่มนะครับตอนที่เป็นไฟฟ้าช็อตระหว่างที่คุณบินยกค้อนอยู่ damage เบามากครับเบาสุดๆไปเลย ในขณะที่ทอนั้นไม่ได้เลือดเพิ่มด้วยนะครับเท่ากับว่าทอตายได้ในระหว่างนั้นนะครับและอาจจะโดนยิงง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะคุณบินไปอยู่กลางอากาศนะครับแล้วก็ค้างอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วพอๆกับ Scarlet Witch เลยถึงแม้จะไม่นานเท่าแต่ก็นานพอที่ทำให้ฝั่งหลบได้ครับคือวงคุณก็ไม่ได้กว้างเท่า Scarlet Witch ด้วยนะครับวงมันก็ค่อนข้างเล็กครับแล้วคุณเห็นวงด้วยซ้ำในอีกฝั่งอ่ะคุณแค่ออกจากวงนั้นก่อนที่เขาจะทุ่มตัวลงมานะซึ่งมันมีเวลาให้คุณขนาดนั้นเลยมันแทบจะไม่มีทางทุ่มใครได้ครับถ้าไม่เอาทีเผลอจริงๆ damage ก็หน้านั้นก็ไม่ได้แรงเลยด้วยสกิดสกิดเลยครับเป็น ulti ที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเป็นแค่ไล่ศัตรูไปจากวงพื้นที่ตรงนั้นแค่นั้นเลยครับมันไม่มีทั้ง damage ไม่มีความเร็วในการโจมตีไม่มีโบนัส health ไม่มีอะไรเลยนะครับอันดับที่หนึ่งเพนนีแน่นอนครับสำหรับผม ulti ของเพนนีเป็น ulti ที่อ่อนที่สุดในเกมตอนนี้ครับทำไม ulti เพนนีนั้นข้อดีเดียวเลยนะครับคือเพิ่มเลือดโบนัสให้เพนนีนะครับเอาตัวรอดได้บางที แต่ข้อเสียหลังจากนั้นล่ะครับเพนนีแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับมันก็แค่วิ่งไปรอบสนามนะครับแล้วก็สร้างกับดักไว้ตรงพื้นนะครับแต่บอกตามตรงกับดักที่เป็นเครื่องยังดีกว่าเลยครับเพราะว่าเพนนีเอาตัวเข้าไปเสี่ยงตลอดเวลานะครับระหว่างที่เขาวิ่งนะคุณยิงง่ายมากนะครับตัวคุณก็ไม่ได้เล็กๆเลยคุณเป็นแทงนะครับและ damage ในการวิ่งชนหรือทำ damage ตอนที่คุณวิ่งอยู่เนี่ยไม่มีเลยนะครับสำหรับมันแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยครับเวลาเพนนีวิ่งคือเพนนีเนี่ยจะรู้สึกมากกว่าอีกเวลาโดนฝั่งยิงนะครับเพราะว่าทุกคนจะยิงไปที่เพนนีง่ายมากนะเขาวิ่งอยู่เนี่ยไม่มี skill ป้องกันอะไรเลยเป็น ulti ที่สำหรับผมนะครับนอกจากการใช้เพื่อเพิ่มเลือดตัวเองนะครับผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยครับอย่างน้อยทอหรือ Scarlet Witch ถ้าโดนมันก็ one shot คนนะครับแต่เพนนีนี่ไม่มีเลยนะครับเป็น damage ทีละนิดนะครับสุดท้ายนี้ผมก็จะบอกก่อนเลยใน list นี้ผมมั่นใจเลยว่าจะมีบางคนคิดว่าอันนั้นมันดีนี่อันนั้นมันก็ดีนี่คือสุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้ก็ยังเป็น ulti ของตัวละครอยู่ดีนะครับ ulti มันสร้างมาเพื่อให้มันเป็น skill ที่ดีที่สุดของตัวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นยังไงสุดท้ายแล้ว ulti มันแย่ยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีโอกาสในการใช้หรือมันมีการ kill ได้อยู่ดีนะครับแต่อันนี้คือสำหรับผมนะเป็น top สิบที่แย่ที่สุดนะครับเทียบกับตัวอื่นนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมขอให้เป็นวันที่ดีของดีที่สุด